ไม่กระพริบมองกระจกเลย น้องดูครูมอง เอาดูสีหน้าครูในกระจกก่อน เห็นไหมอ่ะมอง นิ่งเอาลิ้นดันเพดานหน้าบันไว้ อมยิ้ม อมยิ้มลูก สายตามอง หุบปากนิ่งเอาปากนิ่ง สายตานิ่ง อ่ะดู energy นะเชิด มองจากตรงนี้ขึ้นไปไล่ระดับไม่กระพริบตานะ ไม่เหลือกไม่เหลือกน้องดูครูมอง คือเรามองแบบนี้มองเรื่อยๆไปแบบนี้แต่เราไม่เหลือกขึ้นไปแบบนี้เข้าใจไหม อ่ะน้องมองนี้มอง มองขึ้นไปไม่เหลือกตานะเชิดหน้าขึ้นไปเชิดหน้าตาขึ้นไปใช่แต่เราไม่เหลือกตานะ แล้วมองกลับมาใหม่